ท่วงทำนองการแหล่เอื้อนเอ่ยเป็นภาษาบาลีสลับกับภาษาไทย เล่าเนื้อหาตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา แฝงแง่คิดตามตำนานพระเวสสันดรชาดก ในงานเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม กัน อันได้แก่กันทศพร กันหิมพานต์ กันทานกัน กันวนปเวศ กันชูชก กันจุลพล กันมหาพล กันกุมาร กันมัสซี กันสักบัน กันมหาราช กันกษัตริย์ และกันนครกัน รวมทั้งหมด หนึ่งพัน พระคาถา นั่นก็คือการเทศยาวต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง โดยพระผู้เทศจะต้องมีน้ำเสียงดี ไพเราะ สามารถจำเนื้อหาในคัมภีร์ได้แม่นยำ และนำมาปรับใช้ในการเทศได้เป็นอย่างดี
เนื้อเทศต้องได้ ทำนองต้องดีทำเนียมต้องเด่น เนื้อเทศต้องได้นะเนื้อร้องเนื้อร้องทำนองเนี่ยแล้วทำนองแต่ละกันไม่เหมือนกันนะเห็นไหมกันมัสซีว่าอย่างกันกุมารว่าอย่างกันมหาพลว่าอย่าง ไม่ไม่มันมันมันยากตรงนี้แล้วธรรมเนียมจะ จับคัมภีร์ยังไงขึ้นเทศยังไงลงยังไงให้พรยังไง แหล่ยังไงอะไรเนี่ยมันมีเทคนิคและใช้เสียงยังไงสูงต่ำ
โดยความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา การเทศมหาชาติถือเป็นกลอุบาย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาอยู่รวมกัน พบปะพูดคุยกัน ก่อเกิดความสามัคคี สอนใจว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ
หน้าเนี่ยเป็นนางสาวหรือนางฟ้า
การได้นั่งฟังเทศมหาชาติแบบนี้นะคะ ทางพุทธศาสนิกชนบอกว่าถือเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งค่ะ
พูดเล่นแต่เช้าเชียว
รวมทั้งยังเสมือนได้เป็นการฟังพระธรรมเทศนาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงด้วยค่ะ
เห็นสวยๆหน้าตาดีๆ มัตสีเอาอย่างนี้นะ แสดงว่ามัตสีเนี่ยรักกันจริงเอาละ พี่เวทเข้าใจแล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจ มัตสีสมมติว่าชาตินี้
แน่นอนค่ะ ได้อานิสงส์มากมาย เอ่อคือประเมินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเอ่อที่จิตใจเราด้วยนะคะนะคะ
แล้วเราจะนำไปปรับใช้กับชีวิตเรายังไงคะ
อ๋อก็ปกปกติทุกวันนี้ก็นำไปใช้เยอะนะคะในเรื่องเอ่อในเรื่องการทำงานหรืออะไรต่างๆค่ะเพราะว่าก็คือเหมือนกับว่าเอ่อใช้ ในพระธรรมคำสอนของพระองค์ในเรื่องเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคือเราจะเวลาทำงานก็จะมีพวกโทสะมีโมหะอะไรต่างๆใช่ไหมคะก็คือมันทำให้เราเอ่อระงับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เราก็มีความสุขใจมีสบายใจทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะเราจึงต้องต้องการมาฟังฟังเทศ มันเป็นแนวความเป็นหลักชีวิตอ่ะเป็นหลักชีวิตที่เราต้องนำไปใช้
ปัจจุบันการเทศน์มหาชาติทำนองหลวงหาฟังได้ยาก โดยพระสงฆ์มักจะจัดแสดงการเทศน์ในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้น อย่างวันมาฆบูชา หรือวันแห่งความรักในทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ สอนให้ทุกคนตั้งมั่นในการทำความดี ละเว้นความชั่ว สอนให้ทุกคนมีความรัก โดยเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นความรักที่มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก ซึ่งเมื่อหากเปรียบเทียบกันกับความรักแบบหนุ่มสาวแล้ว ก็คงจะไม่แปลกอะไร ที่มือหนึ่งข้างของเราจะถือดอกกุหลาบไว้สำหรับวันวาเลนไทน์ อีกหนึ่งมือเราจะถือดอกบัวไว้สำหรับวันพระใหญ่เช่นนี้ไม่ได้ ดังนั้นการฟังพระธรรมเทศนาอย่างการเทศน์มหาชาติทำนองหลวงนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พุทธศาสนิกชนอย่างเราควรจะเลือกปฏิบัติกันให้มากขึ้น เพื่อแสดงตนเป็นพุทธมามกะที่ดีต่อความรักที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้ สิรินภาโสพลนพรสกุลข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน